สวัสดีครับผมจากร้านภะกาดะนะครับ วันนี้เราจะมานะครับ แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ รถดำนาครับKUBOTAนะครับ รุ่นนะครับเป็น NSU 55นะครับเป็น2ญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้อะไหล่หัวปักของไทยได้เลยนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน2สูบนะครับ เราดูสภาพโดยรวมกันก่อนนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับ สภาพตัวนี้ก็ประมาณ 70-80% เลยนะครับ และนี้ก็จะเป็นกรองนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ กรองอากาศตัวนี้ก็จะเป็น จุดเติมนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คดูครับนะครับน้ำมันเครื่องใสนะครับ เราในการ ถ่ายเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นกรองนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตัวบอกระยะปักดำนะครับนี่ครับสามารถดำได้ถึง14 14 16 18 21 24 เซนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด วัดน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมัน UDT นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ปักดำนะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับอันนี้คือสั่งดำนะครับ นี่คือวางหางนะครับ ยกหางนะครับ ส่วนสีแดงนี้นะครับเราดันไปสุดนี่นะครับ ดันคันโยกไปสุดนี่ก็สามารถสั่งเป็นระบบ ยกหาง ไฟฟ้าได้นะครับ ยกหางสั่งดำไฟฟ้านะครับนี่ครับการกดลงทีนึงครับ หางก็จะวางกดลงทีระบบปรับดำก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ส่วนกลางแขนขีดเส้นนะครับ ก็โยกไปครับนี่ครับซ้ายขวานะครับ โยกซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเติมจาระบีนะครับ เติมจาระบีนะครับ ตัวนี้ก็เติมน้ำมันเกียร์90นะครับ อัดจาระบีนะครับ สภาพโดยรวมนะครับคันนี้สามารถเกือบ 90% เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ เติมน้ำมัน UDT นะครับ เฟืองท้ายครับเนี่ย เขียนไว้เลยครับ เติม UDT นะครับ ภาพโดยรวมครับทั่วๆไปนะครับ มาดูหน้าจอครับ ครับด้านบนนะครับ เปิดกุญแจครับนี่ก็เป็นจุดบอกต่างครับนี่ถังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านะครับ อันนี้เป็นก้านะครับนี่เป็นปุ๋ยนะครับ นี่ระบบ ความร้อนของเครื่องครับนี่ระบบแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ระบบเอาไปน้ำมันนะครับน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะงี้ไปจะเป็นปุ่มนะครับปรับลึกตื้นนะครับ ลึกตื้นไฟฟ้านะครับก็เวลาดำก็ เลน เยอะๆแล้วก็ปรับให้มันตื้นนะครับแล้วเลนน้อยๆนะครับดินแข็งๆก็ปรับให้มันลึกนะครับ อันนี้จะเป็นกึ่งออโต้นะครับรถจะเป็นกึ่งออโต้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ กอนะครับ กอเล็กกอใหญ่นะครับมามากน้อยนี่ครับฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการปรับลึกตื้นของสกีนะครับแล้วก็จะปรับไว้กลางๆก่อนนะครับแล้วก็มาปรับที่ไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับห้ามหัวปักนะครับ ห้ามหัวปักนะครับ นี่คันโยกห้ามหัวปักนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับรถเกี่ยวรถดำนานะครับเครื่องสีตู้อบนะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้านภะกาดะได้ครับ ร้านภะกาดะได้นะครับ ขอบคุณครับ